สวัสดีครับนี่แมคโดนัลล์นะครับร้านปิดแล้วนะครับผม
เอาไหนบอกเปิด24ชั่วโมงไง
ทางร้านได้ทำตามมาตรการนะครับผม
แล้วผมจะกินอะไรอ่ะ
มันก็เรื่องของท่านลูกค้าแหละครับแค่นี้นะครับ
เอา เดี๋ยวโอ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ ถึงสักทีกว่าจะถึง <laughs> มืดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่สิ่งที่ฉันจะมาทำคือกินแมคโดนัลล์ใจตอนนี้แหละฉันเชื่อว่ามันต้องมีของเหลือให้เรากินบ้างเลยถึงร้านมันจะปิดไปแล้วก็ตามอ่ะนะโอ้แฮมเบอร์เกอร์น่าจะจากของเมื่อเช้าไม่กินและในร้านมีอะไร เฮ้ย Happy Meal นี่นะมันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ คงจะต้องเดินเข้าหลังร้าน มันก็แปลกจริงๆเลยมีแต่รถและคนไปอยู่ไหนกันน่ะ ทางเข้าหลังร้านลืมปิดแบบนี้ก็หลอยดี มีเลื่อย ครีม แล้วก็ค้อนเอามาทำไมอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในแมคโดนัลล์ล่ะแต่ที่สำคัญ Happy Meal ที่เหลือก็หายครบ8เซตแล้วเราจะมากินอิ่มหนำสำราญกัน Happy Meal Happy Meal มันมาตอนไหนตะกี้ยังไม่มีเลย นี่มันใกล้มาเรื่อยๆ Happy Meal โอเคก็ไปในห้างแล้วกัน เฮ้ยอุ้ย มันหายไปแล้วอยู่ในห้างแล้วแน่เลย ฮัลโหล Happy Meal กล่องสองกล่องแบ่งปันกันหน่อยดิ ไม่มี Happy Meal ไม่มี กล่องนี้ฉันขอละนะคุณโรนัลด์ คุณอยู่ไหนอย่ามาเล่นซ่อนแอบดีกว่าว่ะ เฮ้ย กุญแจ โอ้นี่คือกุญแจห้องน้ำชายแล้วห้องน้ำชายอยู่ไหนอ่ะคงไม่ใช่แถวนี้แหละมั้งแล้วผีวูดู เฮ้ยคุณอย่ามาตลกกับผมคุณรอนอล โอ้ย ไม่มี Happy Meal ทำทุกอย่างเพื่อของกิน โอ้ restroom ห้องน้ำ ลาก่อนไอ้รอนอล Happy Meal ฮัลโหล เฮ้ย Happy Meal โอ้ยอ่านแล้วนี่ไงห้องน้ำชายเฮ้ย วิล็อก ใช้กุญแจ ใช้ ฮัลโหล อุ้ยมาตอนเนี้ยโดนเลยนะเฮ้ยอย่ามาไม่มีที่หนี โน้ต ผมขออ่านกันนะคุณรอนอน นะ มาโน้ตจากโรนอลโรโนแมคโดนัลมีฟาร์มอียาอียาโยเฮ้ยมันเป็นเพลงหรือเปล่ามันเป็นเพลงและที่ฟาร์มของเขามี Happy Meal อียาอียาโยกับบิ๊กแม็กนี่กับบิ๊กแม็กนี่นี่ก็แม็กนี่ก็บิ๊กแม็กบิ๊กแม็กเต็มไปหมดโรโนแมคโดนัลมีฟาร์มอียาอียาโย ให้ตายเถอะโรโนแมคโดนัลมีฟาร์มอียาอียาโย ที่ฟาร์มของเขา Happy Meal ไฮอียาอียาโยกับเสียงหัวเราะกับเสียงหัวเราะนั่นก็หัวเราะนี่ก็หัวเราะทุกที่ก็หัวเราะใครเอา Happy Meal ฉันไปโรโนแมคโดนัลมีฟาร์มอียาอียาโย และที่ฟาร์มของเขาก็เจอแกแล้วอียาอียาโยกับมีดเล่มนี้กับมีดเล่มนี้แทงแทงแทงทุกที่ก็แทงแทงนี่ก็เลือดนั่นก็เลือดทุกที่ก็มีเลือดนี่ก็ตายนั่นก็ตายทุกที่ก็มีแต่ตายโรโนแมคโดนัลมีฟาร์มอียาอียาโยไอโรดอนเอาอะไรให้อ่านเนี่ยเอาล่ะ ผมจะออกไปนะคุณโรนัล คุณโรนัลคุณดักอย่างนี้แล้วผมจะออกไปยังไง ฮัลโหล ฮัลโหลคุณโรนัล อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ปิดประตูไม่ดู มาอยู่ไหนกันช่างกูจะออกไป Happy Meal เหลืออีก2 อันถ้าออกไปได้ฉันจะไปกิน KFC หนำใจ เฮ้ย โรนัล ไอโรนัลไอโรนัลมันวิ่งมาแล้วโรนัล ตันตันก็โดนจะไม่กิน KFC ไม่กินไม่กินไม่กิน มันไปยังไอโรนัลอยากทุกข์ใช่ไหม มาวิ่ง ไม่รู้ไปชี้ไม่รู้ไปชี้ไม่รู้ไปชี้ เฮ้ยโอ้ไม่มีจะว่าไปข้างนอกไม่ค่อยได้ค้นเท่าไหร่นะเฮ้ยโรนัลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อีก2 ชิ้นเอง2 ชิ้นเท่านั้นแต่จะตายจะไปกิน KFC เฮ้ยไอ้โรนัลไอ้โรนัลอย่าเพิ่งอย่าไล่กูอย่าไล่กูกันเดี๋ยวเซ็น KFC ก็ได้ไอ้โรนัลอย่าเพิ่งสิไอ้โรนัล อย่าหยุดไล่กูไอ้โรนัลไอ้โรนัล ยังไม่หยุดอีก ไอ้โรนัล เฮ้ย ต่อไปนี้มันจะเป็นการเก็บแบบ speedrun จะรอดอคงมองไม่ทันแน่นอนเดี๋ยวจะไปเก็บจากข้างในก่อนฮะ เฮ้ย Happy Meal ชิ้นแรกมาแล้วเก็บกุญแจแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำ Happy Meal เก็บปลายทางโอเค2ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเลยแล้ว เร็ว โอ้ยไปทางอื่นไอ้รอดอไปเข้าไม่เข้าไม่เข้าก็เข้าด้านหลัง <laughs> มืดมากมืดมากมืดมาก มีไหม ไม่มีมั้งไม่มีออก มาทำอะไรเมื่อจริงเมื่อจริงไม่โมไม่โมโอ้ยโอเคไม่มีHappy Meal คำโตโตไม่มีใครหยุดจะได้นะไอ้รอนอลจำใส่หัวไว้ โอเคเข้าห้องน้ำ มาตามมาป่ะโอ้นี่ไง Happy Meal ของรักของข้า ไปรีบมีไหมมีไหมมีป้ามีป้าไม่มีห้องน้ำชาย ไม่ออกแจ็คกุญแจ เอาเปิดไม่ได้เร็วๆดิใจกุญแจเร็วๆเฮ้ยได้แล้ว มีไหม เฮ้ย ไม่มีเลยไม่มีไม่คุ้มเลยเอาแล้วที่เหลือไปอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยแถวข้างหน้าป่ะ อุ้ยไหนวะไหนวะ โอ้ ไอ อะไรจะทำอะไรออกไม่ได้ดิ KFC อร่อยกว่าทำไม มาแล้วมาแล้วเร็วแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะขอโทษคุณโรนอนขอร้องอย่าวิ่งใส่หน้าผมเลยเพราะมันไม่ตลกไม่ฮาไอ้ไปบิว ฮะ เฮ้ยคุณรอนอนผมบอกเลยมันไม่ฮาแต่ขโมยของกินก็ฮาดีนะผมไหวแล้วคุณรอนอนอีก2อันผมก็จะผ่านแล้ว เฮ้ย มีมันผลักรถมา2อันเท่านั้น2อันเท่านั้นขอละขอละจะผ่านแล้วขอไม่หาวิ่งมาไม่หา อย่าวิ่งมาอย่างงี้ไอ้รอนอนไอ้เหี้ย โอ้ ไปยัง ฮะวู้ไม่หาไม่หาเฮ้ยวิ่งไม่ทันเลย ว่าไงเราอะ ฮะดักอย่างนี้แล้วจะเข้าไปยังไง ฮะคุณรอนอนมันไม่หานะยืนตรงอื่นเถอะขอลอง ขอลอง เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เรียกว่างวะ วันนี้ดิ ไอ้โรนอ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ลงช้าเกมนี้มันโหลดเป็นวันเลยแต่ก่อนจะกลับไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือถ้าคุณเจอผีรอนอนคุณจะทำยังไงนะโอเคและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย